สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะภูมิทัศน์วงศิลาธนาทิพย์นะครับผมหรือปิ๊กนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน Channel ยอดมนุษย์นะครับผมกับ อี พี แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ดนตรียอดนิยมในสังคมไทยนะครับผม ก็คือวันนี้เราได้แขกรับเชิญมานะครับผมเป็น อาจารย์หัวหน้าสาขาเอกดนตรีนะฮะของเรานั่นเองก็คือท่านอาจารย์วศิน ล่ำสันครับผมวันนี้ฮะสวัสดีอาจารย์ด้วยครับผม
สวัสดีครับพี่ครับ
วันนี้ก็ เป็นเกียรติมากได้อาจารย์มาเป็นแขกรับเชิญใน อี พี แรกของเราในวันนี้นะครับผม
ครับผมยินดีครับ
ผมอยากทราบ ประวัติคร่าวๆของอาจารย์ดีกว่าครับผมว่าอาจารย์จบปริญญาตรีมาจากที่ไหนหรือว่าปริญญาโทด้วย
อ่าโอเคได้ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์ป๊อปนะครับวศิน ล่ำสันนะครับขอแนะนำตัวก่อนคร่าวๆนะครับการศึกษาปริญญาตรีนะครับจากสาขาวิชาดุริยางคศาสตร์สากลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับส่วนปริญญาโทนั้นจบจากสาขามนุษยดุริยางควิทยาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรครับ
ผมได้ทราบมาว่านอกจากที่อาจารย์เนี่ย
อ่าฮะ
เป็นอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อาจารย์ก็ยังเป็นนักดนตรีอาชีพด้วยครับผม
ครับ ครับ
ขอทราบคร่าวๆหน่อยครับว่า เข้าสู่เส้นทางของนักดนตรีอาชีพได้ยังไงครับผม
อืมนะครับเส้นทางสู่นักดนตรีอาชีพนะครับก็เริ่มเล่นดนตรีอาชีพนะตั้งแต่ตอน สมัยเรียนปริญญาตรีนะครับที่พิษณุโลกนะครับมนเรศวรก็เริ่มประมาณ ปีหนึ่งเทอมสองถ้าจำไม่ผิดนะครับปีหนึ่งเทอมสองก็เล่นดนตรีกลางคืนอันนี้เล่นไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับแต่ถ้าจริงจังเลยอ่ะก็จะเป็นช่วง ช่วงจบปริญญาตรีนะครับก็ประมาณหนึ่งปีเกือบสองปีครับที่
ครับผม
เล่นดนตรีเป็นอาชีพ นะครับจริงๆโดยเล่นดนตรีเพื่อหาเลี้ยงปากท้องตัวเองเนี่ยนะครับจริงๆเลยครับ
อาจารย์ว่า ดนตรียอดนิยมในสมัยนี้ครับผม ลักษณะของมันจะเป็น แบบไหนเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ถ้าพูดถึงคำว่าดนตรียอดนิยมในสังคมไทยใช่ไหมครับเราสามารถแบ่งสังคมไทยได้หลายปีหลายสมัย นะครับหลายสมัยก็ถ้าเป็นส่วนตัวผมเองเนี่ยเกิดในสมัยยุค เก้าสิบ เนาะ แปดสิบ ไปปลายยุค เก้าสิบ เนี่ยจะจะซึมซับจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับมันสามารถแบ่งหลักๆนะครับด้วยของเรื่องของ ทำนองนะครับเมโลดี้นะครับเมโลดี้และก็เรื่องของเนื้อร้อง
อ๋อครับผม
นะครับความแตกต่างมันมีมันมีให้เห็นอยู่นะครับถ้า โอเคสมัยเนี้ยเรารู้อยู่แล้วเป็นยังไงแต่แต่ถ้าสมัยยุค
ครับ
เก้าสิบ เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของทำนองดนตรีเนี่ย นะครับ มันจะ รายละเอียดจะไม่ค่อยเยอะมากแต่สวยงามนะครับโดยเฉพาะความแตกต่างถ้าเรา
ครับผม
ถ้าเราความแตกต่างจริงๆเนี่ยก็คือท่อน intro
อ่า
intro สมัยเนี้ย intro จะน้อยมากใช่ไหมปิ๊ก
ใช่ครับ
นะครับถ้าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเรานึกถึงอ่ายกตัวอย่างเช่นอัศนีวสันต์
อ่าครับผม
เพลงในยุคก่อน ยกตัวอย่างเช่นเพลงอ่ะยินยอมแล้วกันยินยอม
อืม
โซโล่กีตาร์มาเลยครับ หรืออ่าเพลงที่มีเปียโนขึ้นมารักเธอเสมอ
วันคืนที่เนิ่น
แค่ขึ้นมาแค่นี้ ทุกคนเทหมดแล้ว
ใช่ครับ
ทุกคนรู้แล้ว intro จะค่อนข้างจะมีเวลาของมัน
อืม
แต่เพลงสมัยนี้มันจะขึ้นมานิดนึง แล้วก็เข้าเนื้อร้องแล้วไม่เกินหนึ่งนาทีบวกลบต้องเข้าฮุก
อ๋อใช่ฮะใช่ฮะ
คือความแตกต่างของดนตรีนะ
ครับผม
ดนตรีส่วนเรื่องของเนื้อร้องคำร้อง นะครับคำร้องในสมัยยุค เก้าสิบ ก่อนแล้วกันนะครับมันจะเป็นเนื้อร้องที่ ตรงๆง่ายๆใช้คำจริงใจ
อืม
ไม่มีอะไรที่แบบ หวือหวามากมาย นะครับรักเธอเสมอหรือแม้อ่ะฉันยังห่วงใยคือบอกตรงๆมันจะแมนๆถ้าเป็นอกหักก็จะเป็นอกหักแบบไม่มีด่ากัน
อ่า ใช่ครับผม อ่า
แมนๆยกตัวอย่างเช่นเอาล็อกดิบๆสมัยก่อนเลยกันพี่พงษ์พัฒน์
ครับผมอ่า
ใจนักเลงฟังทันไหม
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรให้เสียใจ
สื่อให้เห็นว่าสมัยก่อนน่ะผู้ชายจะมีความเป็น สบุรุษสูงมากมีความเป็นผู้ชายสูงสูงมากแต่สมัยนี้ก็เป็นผู้ชายอยู่นะแต่อาจจะมีลูกเล่นอะไรแตกต่างนิดนึง
อืม ที่แตกต่างกันในการสื่อความหมาย
ใช่ถ้า
อาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาถึงขนาดนั้น
อ่าใช่อาจจะไม่แบบเป็นหมัดฮุกตรงโป้งโป้งโป้งอาจจะมีลูกเล่นเยอะหน่อยตามสมัยนิยม
อืม ครับผม
นะครับยกตัวอย่างเช่นเพลงอะไรปิ๊กสมัยเนี้ยเราฟังเพลงอะไรอยู่
ถ้าเป็นสมัยนี้ที่เขานิยมกันก็
อ่าอ่า
ฝนตกไหมเป็นเพลงอกหัก
อ่าอย่างฝนตกไหมเนี่ย
อ่า
มันก็ความหมายมันคือยังไงอะ อยากรู้เขาเป็นยังไง
อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
ก็เลยแค่โดยอุปโลกมาว่าเฮ้ยอยากรู้ว่าตรงนั้นน่ะมีฝนตกไหม
อืมเป็นข้ออ้างไป
สบายดีไหม อ่าใช่เธอกลัวฟ้าร้องอยู่หรือเปล่าจริงๆจะบอกเขาว่าคิดถึงนั่นแหละถูกป่ะ
อ่าแต่ก็เป็นอ้อมๆไป
อ่า ใช่คล้ายๆเพลงคิดแต่ไม่ถึงอ่ะ
อ่า
นี่นะครับนี่ความแตกต่างของแต่ละยุคสมัยเนาะปิ๊กครับ
อืม แล้วพวก เรื่องคำร้อง มันแตกต่างกันมากแค่ไหนครับผมสำหรับ บางทีอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสัมผัสหรือว่า
อืม
แนวทางความสละสลวย
จริงๆเนี่ย เราโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย นะครับการแต่งเพลงไทยเนี่ยมันสละสลวยมันยากเพราะมันต้องมีสัมผัสถ้าเป็นเพลงสากล นะครับเพลงสากลเลยเนี่ยนะครับ สัมผัสมันจะไม่ค่อยมีหรอกมันจะไม่ค่อยมีนะครับแต่ถ้าเพลงไทยเนี่ย
อืม
การแต่งเพลงไทยมันเริ่มมาจากกลอนแปดเลย
ครับผม
มีความคล้องจอง นะครับอันนี้เป็นความสวยงามของของเพลงไทยทุกยุคทุกสมัย
อืม
การแต่งเพลงไทยต้องมีความคล้องจองของคำของวรรณยุกต์ของสระ
ความคล้องจอง อ่าครับ
ที่มันร้อยเรียงกันอันนี้เป็น ทุกสมัยทุกสมัยนะครับสมัยนี้ก็ก็ยังมีอยู่ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่ควรจะ
อืม อืม
รักษาไว้เนาะครับ
ครับผมดนตรีสมัยนิยมในช่วงช่วง
อืม
ปัจจุบันเนี่ยครับผม สิ่งที่ฮอตมาเลยที่สุดเลยก็คือเพลงฮิปฮอป
ในปัจจุบันนี้เลยนะปัจจุบันเนี้ยเพลงฮิปฮอปเพลงแรป
ครับผม
หรือรามอ่ะมันจะเป็นเป็นเรียกแรปเรียกราม
อ่ามันจะเป็น รามครับผม
นะครับเป็นที่นิยมมากถึงกับขั้น มีประกวด ประกวดแต่งฮิปฮอปประกวดแรปอะ
อืมใช่ครับผม
ใช่ไหมตามตามรายการต่างๆมันจะมี
ใช่ครับใช่ครับ
มันจะมีนะครับแสดงให้เห็นว่า มันมีความนิยมสูง
อืม
รายการถึงเกิดขึ้นได้หลายรายการนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับอันนี้ความส่วนตัวนะครับ ถ้าฟังดีๆเนี่ยเนื้อร้องฮิปฮอปเนี่ยนะครับถ้าเรานั่งอ่านเลยอะ
ครับผม
อาจารย์คิดว่ามันคือการสื่อสารในรูปแบบเพลงเพื่อชีวิต
อ่า
ถ้าเป็นเพื่อชีวิตสมัยก่อนนึกถึงอะไรครับ
คาราบาวครับผม
คาราบาวนะครับพงศิษฐ์คัมภีร์
อ่าใช่ครับ
พงเทพกระดลชำนาญ
อ่า
เขาจะเอาพูดเกี่ยวกับเรื่องชีวิตเรื่องการเมือง
อืม
เอามาเล่าให้ฟังเป็นการแบบเล่าให้ฟังโดยใส่ทำนองเข้าไปแต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ยนะครับก็คือแปลเปลี่ยนมาเป็นฮิปฮอปมาเป็นแรป
ใช่ครับ อืม
นะครับลึกกว่านั้นด้วยคือแรปเนี่ย นะครับบางทีแรปเป็นเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพุทธด้วย
อ่า
นะฮะอย่างเช่นพี่กอล์ฟ Fucking Hero
ใช่ครับผม
หลายๆเพลงของแกก็จะมีเกี่ยวกับแรปศาสนาพุทธแรปสอนคน
ครับ
อ่าไม่ใช่แรปเอตโลโวยวายด่าอย่างเดียวอันนี้คือเรียกว่าเป็นการสร้างสรรค์และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ที่ถือว่าดีนะครับมีทั้งดีและไม่ดีแต่ว่าเรามองส่วนที่ดีดีกว่า
ครับผม อืม
นะครับ
ผมอยากให้อาจารย์แนะนำเรื่องนี้หน่อยสำหรับใครที่อยากเป็นศิลปินหรือว่า ตอนนี้เป็นศิลปินอยู่แล้ว
อ่าฮะ
จะ ทำยังไงให้อยู่ได้ทั้งในยุคปัจจุบัน ไปจนถึงอนาคตเลย
อื มยุคอนาคต
หรืออาจารย์ลองยกตัวอย่างศิลปินสักหนึ่งท่านที่อยู่กันมาตั้งแต่เก้าสิบแล้วแต่สองพันเขาก็ยัง คงอยู่ได้
อ๋อยังคงได้รับความนิยม
ครับผม
เรานึกถึงซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นอาจารย์เองจะนึกถึง พี่เบิร์ดธงชัยเนาะทุกคนก็เรียกพี่เบิร์ดอยู่ทุกวันเนี้ยนะครับพี่เบิร์ด อยู่ตั้งแต่ยุคแปดสิบปลายๆ นะครับจนทุกวันนี้ก็ยังมี ผลงานออกอยู่ เรื่อยๆ นะครับก็ดูพี่เบิร์ดเป็นตัวอย่างครับเพลงสมัยก่อนเป็นยังไงเขาก็ร้องของเขาคนเดียวแต่สมัยเนี้ย มันมีการเปลี่ยนแปลง ด้วยความด้วย featuring เรื่อง featuring
ครับผม
นะครับพี่เบิร์ดก็ต้องมา featuring กับวัยรุ่น
อ่า
พี่เบิร์ดต้องมา featuring กับ Polycat
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นไอคอนในสมัยนี้เลย
ใช่ครับผม
นะครับพี่เบิร์ดมา featuring กับ Just Nova
อ่า
อ่าเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการปรับตัวและการพัฒนาตัวเองมากกว่า นะครับคือเอาง่ายๆถ้าเราอยากเป็นศิลปินที่อยู่ในทุกๆสมัยเนี่ย เราต้อง เราต้องไม่อีโก้สูงอะเราต้องมีการปรับตัวเพื่อเปลี่ยนแปลงตามสังคมเพราะว่า
ครับผม
สังคมมันคือคนหมู่มากถ้าเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเนี่ย
ครับ
สุดท้ายมันก็มันก็ตันนะครับเพราะความนิยมมันไปถึงแรปกันแล้ว
ใช่ครับ
มันไปดนตรีสมัยไหนกันแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ต้องชื่นชมว่าถ้าอยากดูไอดอลหรือไอคอนเป็นตัวอย่างในเรื่องของศิลปินเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะดูพี่เบิร์ดเป็นตัวอย่าง
โอเคครับผม
ครับผม
ผมขอถามถึงเรื่องสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
ผมอยากทราบทัศนคติทางด้านดนตรีในการเล่นดนตรีของอาจารย์สักเล็กน้อยครับผมว่ามีแนวทางยังไงในการคิดหรือทัศนคติประมาณนี้ฮะ
อืม เรื่องของดนตรีนะครับสำหรับอาจารย์เนี่ยดนตรีมันคืองานศิลปะที่สวยงามแล้ว แล้วมันสามารถทัชใจทัชใจเราอะ สามารถสื่อกับคนฟังได้ง่ายที่สุด
อืม
ไม่เหมือนกับการวาดภาพก็จะอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นดนตรีเนี่ยนะครับเป็นภาษาสากลทั่วโลกทุกคนสามารถสัมผัสได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นักดนตรีอยากให้ทุกคนนะครับเล่นดนตรีให้มีความสุขไว้ก่อนใส่ใส่ความรู้สึกใส่ความสุขความสวยงามของมันอะสื่อสารถ่ายทอดออกไปแล้วเชื่อเถอะว่าคนฟังเนี่ยก็จะได้ความสุขเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ครับเล่นดนตรีและฟังดนตรีให้มีความสุขครับผม
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับผมวันนี้ก็
ครับยินดีครับปิ๊ก
อี พี แรกของเรานะครับผมกับ ดนตรี ยอดนิยมในสังคมไทยนะครับผมก็ได้ความรู้กันไปประมาณหนึ่งแล้วกันนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมตามที่อาจารย์วศินได้บอกไว้นะครับผมอย่าลืมที่จะเล่นดนตรีหรือฟังดนตรีให้มีความสุขนะครับผมวันนี้ เราก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ